ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Easy Lifestyle and ดี ไอ วาย ของเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ
โอเคเนาะเดี๋ยวเราเรามาดู step ต่อไปเลยนะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมก็จะให้เพื่อนแกะไอตัว โครงตัวนี้ก่อนนะครับจะเป็นเหล็กนะครับสังเกตนิดนึงนะครับเวลาเราแกะนะครับ และเวลาประกอบคืนกลับไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตเนาะ พื้นฐานเลยนะครับเอ่อน็อตนะครับผมน็อตนะครับที่เขาเอาไว้หมุนเข้ากับโครงเหล็กนะครับ เหล็กชนกับเหล็กนะครับก็จะเป็นพวกน็อต ละเอียดเห็นไหมครับเห็นเกลียวละเอียดเนาะแต่ถ้าเป็นเหล็ก แล้วต่อกับพวกพลาสติกหรือว่าพลาสติกต่อกับพลาสติกก็จะเป็นเกลียวหยาบ แบบนี้นะครับมันก็จะคนละตัวกันนะครับเวลาเราประกอบคืนแล้วก็ดูนิดนึงเนาะอันนี้คือพื้นฐานนะครับอันนี้คือทั่วไปเนาะเพื่อนๆหลายคนก็ทราบอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยแกะนะครับให้สังเกตตัวนี้นิดนึงนะครับผมก็ถ้าเราใส่สลับกันก็จะมีปัญหานะครับอาจจะทำให้เกลียวข้างในมันเสียได้นะครับก็ดูนิดนึงเนาะเหล็กนะครับชนเหล็กก็เป็นตัวนี้นะครับหรือว่า พลาสติกชนเหล็กนะครับไอตัวที่รองรับที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นวัสดุไหนแล้วก็เลือกใช้ตัวน็อตให้มันถูกนะครับผมใส่ให้มันถูกเนาะ โอเคตัวนี้เราได้ออกมาแล้วนะครับส่วน ตัวนี้นะครับแผ่นเพลทตัวนี้นะครับเราก็สามารถแยกได้นะครับจะสังเกตเห็นตัวข้างบนนี้จะมีจุดปุ่มตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ จะมีตัวเดียวเลยเป็นตัวล็อกตัวนี้นะครับ เครื่องนี้ค่อนข้างเลอะนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะใส่ถุงมือก็ได้นะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น เพลทที่เอาไว้รองกระดาษทางออกนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวล็อกมันอยู่ที่ตรงนี้ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ปุ๊บ นะครับแล้วดันกลับคืนมานะครับดันกลับคืนมา ก็จะหลุดละนะครับผมเพลทตัวนี้เนาะ โอเค โอเคครับส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ carriage หรือว่าบล็อกหัวพิมพ์ที่เราเรียกกันว่าตัวพาที่ว่าหัวพิมพ์วิ่งไปวิ่งมานะครับวิธีการแกะตัวนี้นะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวเราเอา encoder ตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้เป็นสายที่เข้ารหัสเครื่องนะครับวิธีการแกะตัวนี้ไม่ยากนะครับจับตัวนี้แล้วดึงไปทางด้านขวามือ นะครับมันหลุดละ หลังจากนั้นนะครับฝั่งซ้ายมือก็ไม่มีอะไรมันแค่เกี่ยวเฉยๆแล้วก็จับออกมานะครับนี่เองนะครับ โอเคพอหลุดตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราขันน็อตนะครับน็อตของ carriage หรือบล็อกหัวพิมพ์จะมีอยู่สามตัวนะครับจะมีหนึ่งตัวนี้ นะครับสองตัวนี้ นะครับสามก็คือตัวนี้นะครับหลังสายพานตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับผมก็ในส่วนของโครงตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอา น็อตออกก่อน สามตัวนะครับตัวนี้ หนึ่ง โอเคก็สามตัวนะครับ สามตัวเนาะ ออกไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเอาออกเนี่ยหนึ่งก็คือเราปลดไอตัวน็อตสามตัวสองก็คือเราปลดสายพานสายพานอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการปลดนะครับเราจับสายพานนะครับดึงฝืน ร่องมันนิดนึงนะครับปุ๊บ นะครับหลุดละนะครับผมพอหลุดแล้วปุ๊บเนี่ยทางด้านซ้ายมือเขาจะมีที่ล็อกตัวนี้อยู่นะครับจะสังเกตเห็นที่ล็อกสีขาวๆตัวนี้เนาะ เราก็ คือเราจะปลดล็อกตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าฝืนไปก่อนก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะปลดล็อกดีกว่าเนาะให้เพื่อนได้เห็นนะครับ ปลดล็อกก็คือจะมีน็อตอยู่นี่หนึ่งตัวนะครับหมุน ออกมานะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับปลดล็อกก็คือยกออกมานิดนึงนะครับแล้วก็สไลด์ออกมานะครับสไลด์ล็อกมันออกนะครับตัวนี้ก็สามารถดึงออกมาได้นะครับ โอเคก็จะมีที่เกี่ยวตัวนี้เองนะครับนิดเดียว นะครับพอปลดล็อกปุ๊บสายพานก็หลุดนะครับ สายพานหลุด <coughs> โอเคเนื่องจากว่าเราเอาตัวน็อตออกไปแล้วนะครับข้างหลังนะครับเราก็สามารถจับแล้วยกไอตัวหัวพิมพ์นะครับหรือว่าคาริเอตมันออกมาได้นะครับจับอย่างนี้เนาะ ดันไปซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้แล้วก็ อันนี้คือคานที่เอาไว้รองหัวพิมพ์นะครับ ก็ออกได้นะครับอีกชั้นหนึ่ง นะครับโอเคต่อไปนะครับจะเป็นสายแพรนะครับเห็นไหมครับเราดึงยังดึงไม่ออกนะครับเพราะว่ามันปลดล็อกตรงนี้ยังยังยังคาตรงนี้อยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปลดล็อกนะครับก็คือเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับตัวล็อกของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็จะมีสายไฟนะครับสายไฟมอเตอร์ที่วิ่งอยู่นะครับเราจะปลดสายไฟก่อนก็ได้นะครับ ปลดสายไฟตัวนี้ออกนะครับสองเส้นนะครับ นะครับปลดที่เกี่ยวตรงนี้ออกหลังจากนั้นนะครับเห็นล็อกตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับจับเบาๆนะครับแล้วดันมาทางด้าน ซ้ายมือนะครับปุ๊บ นิดเดียว นะครับตอนนี้ก็จะปลดล็อกนะครับหลุดละ อ่า พอเขาหลุดปุ๊บเนี่ยฝั่งทางด้านขวามือนะครับจะเป็นสายแพรที่เอาเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดนะครับสายแพรที่เชื่อมต่อกับเมนบอร์ดมีอยู่สามเส้นนะครับเส้นแรกกับเส้นสุดท้ายตัวนี้เราสามารถดึงออกมาได้นะครับส่วนเส้นตรงกลางเนี่ยจะเป็นสายแพร Data นะครับซึ่งสายมันสายมันจะเล็กนะครับ นะครับแพรมันจะเล็กแล้วจะมีตัวล็อกอยู่นะครับวิธีการปลดล็อกก็คือใช้นิ้วนะครับดันดันล็อกมันขึ้นมานะครับเดี๋ยวเอาสองตัวนี้ออกก่อนเนาะ ตัวนี้จับนะครับตรงโคนมันนะครับแล้วก็ดึงออกมาเบาๆนะครับ ตรงนี้นะครับตัวที่สองก็จะเป็นล็อกตัวเล็กๆอยู่นี้เราใช้นิ้วนะครับงัดมันขึ้น นะครับนิดนึงนะครับหัวท้ายนะครับมันจะเป็นตัวล็อกอยู่ นะครับ พอพอปลดตัวนี้ได้ปุ๊บเราก็ดึงออกมาได้เลยเบาๆ เพราะว่าเวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บเราต้องกดตัวนี้ลงนะครับเดี๋ยวนะฮะ เพื่อนจะสังเกตเห็น เห็นไหมครับตรงนี้เนาะ ตัวนี้นะครับเวลาเราเสียบนะเราเสียบเข้าไปเนี่ย นะครับแล้วก็กดลง ปุ๊บอันนี้คือล็อกสาย นะครับแต่เวลาปลดออกแล้วคือเราต้องงัดออกแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงออกมาได้นะครับตัวหนึ่งกับตัวสามก็ไม่มีอะไรครับจับที่โคนนะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับอันนี้หลุดละโอเค นะครับผม ข้างบนมันก็ไม่มีอะไรละเป็นแค่ที่ ร่องเก็บสายแค่นั้นเองนะครับก็หลุดแล้วนะครับตัวนี้ นะครับก็สามารถดึงออกมาได้โอเคอันนี้ นะครับรายละเอียดหัวพิมพ์นะครับ เอ็ม พี สองแปดเจ็ด เอ็ม พี สองห้าแปด เอ็ม พี เอ่อ สี่เก้าเจ็ด แล้วเนี่ยใช้พวกนี้หมดนะครับตระกูลนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคต่อไปนะครับ ในฝั่งทางด้านหน้าเนี่ยก็เกือบหมดละ เนาะเกือบหมดละ นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างก่อนนะครับด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีน็อตอยู่หนึ่ง สอง สามนะครับ ที่จริงมันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆมันต้องมีสี่ตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ใส่มาให้ โอเคนะครับก็ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แค่ดึงสายชุดสายไฟออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับท่านเพื่อนดึงออกมาตรงๆแล้วมันอาจจะหักหรือว่ามันอาจจะงอแล้วก็จะฝืนได้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนแกะอย่างเงี้ยออกหมดก่อนนะครับแกะอย่างเงี้ยออกหมดก่อนนะครับเทคนิคก็คือเรายกขึ้นแล้วหมุนนะครับ แล้วหมุนมาอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะครับหลังจากนั้นค่อยดึงตรงๆนะครับ นะครับสายมันจะได้ไม่ฝืนนะครับผมอันนี้ก็คือ เมนบอร์ด เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับนี่ได้เรียบร้อยแล้ว โอเคต่อไปนะครับต่อไปโครง นะครับโครงด้านหลังนะครับตอนนี้เราเอาออกเกือบหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูโครงด้านหลังก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ชุด เซ็นเซอร์เช็คกระดาษนะครับชุด timing belt ตัวนี้นะครับก็คือเราจะเอาตัว ตัวเซ็นเซอร์พวกนี้ออกก่อนนะครับ จะมีน็อตอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเราสามารถเอาออกได้ โอเค นะครับยกออกมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เทปนะครับที่เอาไว้แปะนะครับเราก็สามารถดึงออกไปได้นะครับ แล้วก็ดึงออกไปนะครับ ดึงออกไปเนาะมันก็จะออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ โอเค สองนะครับก็คือ ตัวเซ็นเซอร์ กระดาษก็จะมีน็อตอยู่นี่หนึ่งตัว นะครับ โอเคตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกอยู่ นะครับเราแค่ดันมาทางด้าน ขวามือปุ๊บแล้วก็ยกออกได้ นะครับยกแบบนี้ นะครับนี่เซ็นเซอร์กระดาษนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับสายไฟที่ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์แล้วก็จะมาที่ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ โอเคในส่วนของอะแดปเตอร์จริงๆเราจะเอาออกตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้นะครับ อะแดปเตอร์นะครับเขาจะมีล็อกอยู่แค่ที่เดียวก็คือฝั่งนี้ นะครับถ้าเรายกตูดขึ้นจะเห็นช่องเล็กๆตัวนี้นะครับเราใช้ไขควงแบนนะครับจิ้มลงไป แล้วก็งัดลงมานะครับ แบบนี้ โอเคนะครับก็จะหลุดแล้วนะครับ เนาะ ฝั่งนี้เราก็ จริงๆเราดึงออกได้เลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวล็อกตัวนี้นะครับส่วนสายไฟนะครับเราก็ปลดล็อกออกมา ตาม ทางของมันนะครับตามทางของมัน เขาก็จะเดินสายไว้หลังปั๊มนะครับชุดปั๊มหมึกแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสายไฟตัว power นะครับ มันเกี่ยวอยู่ นะครับเกี่ยวอยู่กับตัวนี้ นะครับเกี่ยวอยู่กับสายไฟมอเตอร์นะครับ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้อีกนะครับก็ปลดล็อกออกมานะครับ ปลดล็อกออกมาสองตัว นะครับ โอเคนะครับปลดล็อกตรงนี้นะครับ ก็ โอเคอันนี้ก็ จะเป็นชุดสายไฟขับมอเตอร์กับ power นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัว โครงตัวนี้ออกนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่นะครับโครงตัวนี้จะมีน็อตอยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับสองตัวสามตัว นะครับแล้วก็จะเป็นตัวล็อกตรงนี้อีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะมีน็อตที่ยาวกว่าเพื่อนปกตินะครับจะมีอยู่นี้หนึ่งตัวนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาจะเสียบคู่กับตัวสปริง นะครับจะเสียบคู่กับตัวสปริงตัวนี้หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ ก็เก็บแยกไว้นะครับตัวนี้นะครับ ข้างล่างสปริงนะครับเขาจะมีแหวนอยู่นะครับแหวนรองสปริงอยู่นะครับก็จะเป็นตัวเหล็กกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เราก็เก็บไว้นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะ เดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับ โอเค ครับผมด้านหน้าก็จะมีตัวล็อก ชุดฟีดนะครับ ตัวล็อกชุดฟีดเอาออกก่อน นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแกนยึดโครงนะครับอยู่หนึ่งตัว โอเค ไล่มานะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีอยู่ข้างล่างนี้หนึ่งตัว นะครับ โอเค วนกลับมานะครับข้างล่างสุดนะครับก็จะมีในส่วนของน็อตที่เอาไว้ยึดกับเหล็กโครงเมนบอร์ดสองตัวนะครับ หนึ่งตัวแล้วก็สองตัว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็สามารถยกออกได้ตัวนี้มันจะมีล็อกอยู่นะครับจะมีสปริงเหล็กอยู่ตัวนี้เราสามารถยกออกไปได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องปลดล็อกไอตัวไอ ไอตัวที่ล็อกแกนฟีดตัวนี้ก่อนถ้าเราไม่ได้ขันตัวนี้ออกมันจะติดนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเคตัวนี้นะครับอันนี้คือที่ล็อก แกนฟีดนะครับมีที่ล็อกนิดเดียว นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถยกออกไปได้เลยอันนี้คือโครง ที่มันหลุดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองฟีดนะครับที่ตกลงไปก็จะเป็น ตัวเหล็กนะครับที่เอาไว้ดันนะครับที่เอาไว้ดัน เวลาเราเสียบเข้าไปเนาะ นะครับ มันก็จะหล่นมาเวลาเราประกอบคืนเข้าไปนะครับเวลาเราใส่เสร็จแล้วประกอบคืนเข้าไป นะครับแล้วก็จะใส่ตัวเหล็กตัวนี้สุดท้ายนะครับคือเราใส่เข้าไป เห็นนะ อ่าใส่แบบนี้นะครับ อ่าใส่แบบนี้เข้าไป นะครับ เหล็ก มันจะเอาไว้ดันนะครับจะเอาไว้ดันเนาะ จะเอาไว้ดันตรงนี้นะครับไว้ดันแบบนี้ นะครับโอเคเนาะ นี่นะครับเวลาเราปลดล็อกออกมาแล้วก็จะหลุดนะครับ โอเค สายพวกนี้ที่จริงเอาออกก่อนก็ได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเนาะว่าสายมันล่อนเข้าไปข้างล่างนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวชุดปั๊มตัวนี้ออกนะครับชุดปั๊มก็จะมีน็อตอยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหวน นี่นะครับเพื่อนๆ แหวนรองสปริงนะครับที่เอาไว้เสียบตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเก็บไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวชุดปั๊มนะครับจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว สองตัวแล้วก็สามตัว สี่ตัวนะครับ ส่วนตัวหัวปั๊มนะครับก็จะมีอีกสามตัวนะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับ โอเคเรามาแกะชุดปั๊มออกนะครับ น็อต ก็ตามที่แจ้งไปนะครับออกเลย สอง สาม สี่นะครับ ห้า หกนะครับตัวนี้ แล้วก็เจ็ดตัวนี้นะครับ โอเค โอเคพอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเอาออกหมดแล้วนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกได้นะครับผมตัวชุดปั๊มนะครับสามารถยกออกมาได้นะครับตัวล็อกเราปลดแล้วเนี่ยเราก็ใช้ ตัวนี้นะครับจิ้มออกไป นะครับตัวล็อกของเขาอันนี้คือหลุดมาหนึ่งนะครับ ตัวล็อกหัวปั๊มมีอยู่สองตัวอ่ามีอยู่สองตัวคือตัวนี้นะครับส่วนปั๊มเนี่ยถ้าเรายกออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีจุดที่มันเอาไว้เกี่ยวสปริงที่อยู่ด้านหลังปั๊มแค่ตัวเดียวนะครับก็คือยกออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับตัวสปริง ไม่ทราบว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่าสปริงตัวเนี้ย เดี๋ยวให้เพื่อนดูโอ้มันหลุดไปแล้ว เดี๋ยวยกออกไปก่อนอันนี้คือมันหลุดแล้วนะครับเราก็ยกไปได้นะครับ โอเคยกออกไปได้ส่วนข้างล่างเนี่ยเขาจะมีสปริงไว้เกี่ยวสปริงไว้เกี่ยวตัวนี้ นะครับสปริงอยู่หนึ่งตัวนะครับ สปริงที่เอาไว้เกี่ยวตัวนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับสปริงเขาจะมีเกี่ยวตัวนี้ไว้ ตัวหนึ่ง นะครับเอาไว้คล้องคล้องชุดปั๊ม เอาไว้คล้องข้างล่างตัวนี้เวลาเราประกอบเราต้องเอาเราเอาเกี่ยวคืนนะครับเราเอาเกี่ยวคืนเข้าไปนะครับเนาะ โอเคอันนี้คือชุดปั๊มหมึกนะครับที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนกันนั่นแหละครับตัวนี้เนาะที่ว่าไม่ค่อยดูดกระดาษนะครับมันเสียมันไรส่วนใหญ่แล้วตัวสปริงปั๊มนะครับ ตัวสปริงปั๊มตัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ่าตัวสปริงปั๊มตัวนี้มันจะแตก ตัวด้านล่างนี้นะครับมันจะแตกนะครับพอมันแตกปุ๊บมันพลาสติกมันแตกมันก็จะทำให้การดูดกระดาษไม่ดีนะครับดูดหลายๆแผ่น ไม่ดูดเลยหรือขึ้น อี ศูนย์ สาม นะครับ Error Code โอเค โอเคนะครับตอนนี้มันก็เหลือแต่โครงแล้วก็สาย เนาะสายตัวนี้ที่ต่อเข้ากับในตัว บล็อกหัวพิมพ์นะครับโอเคต่อไปนะครับตัวโครงนะครับตัวโครงตัวนี้เราจะทำการรื้อตัวโครงด้านหน้าออกนะครับวิธีการเอาออกก่อนนั่นก็คือเราจะต้องเอาตัว วัดรอบนะครับตัวนี้ออกก่อนนะครับเราแค่ดึงออกเนาะ เขาจะเป็นกาวสองหน้าแบบบางนะครับเวลาเราเอามาประกอบใส่แล้วก็จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เนาะเปลี่ยนกาวสองหน้า แบบบางนะครับส่วนตัวนี้นะครับเขาจะมีล็อกของของเฟืองอยู่เขาจะมีหมุดล็อกหัวเฟืองอยู่เหมือนเกือกม้านะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกบางๆนะครับเราก็สามารถเราต้องสังเกตนะครับเพื่อนมันจะมีขีดอยู่ที่มันสามารถแกะออกได้นะครับ เราก็ แกะออกมาเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตำแหน่งก่อน หมุนก่อน เนี่ยมันจะมีตำแหน่งอยู่นิดนึงที่สามารถแกะออกมาได้ ใช้ไขควงแบนก็ได้นะครับเพื่อน แล้วแกะออกมา โอเคเห็นไหมครับ อย่างนี้เนาะมันแกะออกมาได้นะครับแล้วก็ดึงออกมา เพื่อที่จะปลดล็อกตัวเฟืองตรงกลางก่อนนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเฟืองตรงกลางมันก็ฟรีละเราสามารถดึงออกมาได้ นะครับ พอดึงออกมาได้ปุ๊บไอตัวแกนหลักตัวเนี้ยเราสามารถดึงออกมาได้นะครับผมโดยการปลดล็อกนะครับล็อกของเขาจะมีตัวแกนแบบนี้อยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงง้างเข้าหาตัวแล้วก็หมุนขึ้นไป ทางซ้ายและขวานะครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเพื่อน ตัวนี้นะครับเราใช้ ถ้ามันเลอะหมึกเยอะๆเราก็ ใช้ไขควงแบนนะครับ ดันก็ได้นะครับ โอเค ปลดล็อกละนี่นะครับ แล้วก็หมุนขึ้น นะครับสองข้างหมุนขึ้นได้ปุ๊บเราก็สามารถยก ออกได้เลยนะครับ อ่าอันนี้คือแกน นะครับ หมดละ โอเคหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปลดล็อกด้านหน้านี้ได้แล้วเนาะ แล้วก็มันจะมีตัวครอบนะครับครอบเฟืองนะครับ ด้านหน้านะครับมีน็อตอยู่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็แกะออกตามนั้นนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็เอาออกได้นะครับตัวนี้ นะครับตัวครอบ นะครับ พอครอบออกเสร็จปุ๊บ นะครับก็จะมีน็อตอีกสองตัวด้านหน้านะครับเราก็ปลดออกนะครับ ตัวนี้มีสปริงนะครับเหมือนกันเหมือนกันกับฝั่งเดียวกันกับตัว ชุดปั๊มนะครับด้านล่างนี่มีสปริงนะครับมันเอาไว้สำหรับยกนะครับเอาไว้สำหรับยกเวลาเพื่อนๆสั่งเป็นพวกกระดาษ ที่มันเป็นซองจดหมายอะไรพวกนี้พวกนี้มันยกขึ้นได้นะครับเนาะ โอเคฝั่งนี้นะครับ โอเคล็อกเสร็จละโอเคเวลาเราปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยตัวเนี้ยฝั่งหน้านี้มันสามารถหมุนขึ้นได้ นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับปลดล็อกได้นะครับพอยกได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็มาปลดล็อกตัว แกนเฟืองตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ หมุนขึ้นมานะครับพอหมุนขึ้นแล้วเราสามารถยกออกได้นะครับตรงนี้ โอเคยกออกแล้วดึงนะครับดึงแล้วหมุนออกแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะออกเป็นสองชิ้นแบบนี้เนาะ ครับผม โอเคทีนี้ก็จะเหลือแต่โครงที่เป็นตัวยึดมอเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับกับไอตัว เหล็กที่เอาไว้รองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว หมุนออก อืมก็จะมีโครงแล้วก็ ตัวที่เก็บสปริงนะครับสปริงแล้วก็เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่เนาะ โอเคสุดท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรละก็จะเป็นแค่ตัวมอเตอร์นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ โอเคนี่ก็เป็นตัวมอเตอร์ก็หมุนออกธรรมดานะครับตัวนี้เนาะ หมดแล้วไม่มีอะไรละก็จะมีแค่ ตัวฟองน้ำนะครับที่ เป็นตัวฟองน้ำที่อยู่ข้างในนะครับหมดละไม่มีละน็อตสักตัวเลย นะครับ ก็ประกอบตามนี้นะครับผม โอเคเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการ แนะนำการแกะตัวปรินเตอร์นะครับตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้นะครับก็คือทั้งหมดละถ้าเพื่อนๆยังติดขัดหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับสามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับก็เพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ